สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งบ้านที่จังหวัดพะเยากันนะคะ เดี๋ยวพามารีวิวภายในกันนะคะว่า ภายในเป็นยังไงกันบ้าง บ้านหลังนี้มีขนาด 3 เมตรนะคะ3เมตร50ค่ะ ตัวหน้าระเบียง 50 เซน เดี๋ยวนะคะ จะพาขึ้นไปดูข้างใน ภายในนะคะ ตัวนี้จะกว้างอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ ตัวหน้าระเบียงฝั่งนี้จะ 50 เซนค่ะ งานที่เราบิวให้ลูกค้าก็จะเป็นซิงค์ล้างจานล้างมือนะคะ แล้วก็ภายในสุขภัณฑ์นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ ฝากไอศิกาค้าไม้ด้วยนะคะ สนใจติดต่อได้ที่ 0955393299 ค่ะ ขอบคุณค่ะ